ก่อนที่จะไปกลุ่มต่อไปเนี่ย น้องจำได้ไหมว่าเลโวโดปาถูกเอนไซม์อะไรเปลี่ยนเป็นโดพามีน อ่ะ ไม่ได้ใบ้ เอ เอ ดี ซี แต่ถ้ามันชื่อยากบางทีเขาก็เรียก ดี ดี ซี เนาะ dopamine decarboxylase ใช่ไหมมันเปลี่ยนในสมองอ่ะก็ดีอยู่แล้ว แต่น้องต้องไม่ลืมว่า เออในเลือดของเราก็มี ดี ดี ซี เหมือนกัน เห็นไหมก่อนหน้านี้น้องเรียนไปน้องบอกว่าโดพามีนยิ่งเยอะยิ่งดี อันนั้นคือในสมอง แต่ถ้านอกสมองในเลือดไม่ดี เพราะเกิดอะไร peripheral side effect เราเลยมียากลุ่มถัดไปนะครับ เพื่อลด peripheral side effect ของยาดังกล่าว เลยทำเป็นเม็ดรวมเลยเห็นไหม ซึ่งมีอยู่ สอง กลุ่มเห็นไหม มันจะมีกลุ่ม ดี ดี ซี inhibitors กับกลุ่ม COMT inhibitors ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนเลโวโดปาเนี่ย ให้กลายเป็นโดพามีนได้ทั้งคู่นั่นแหละ ทำไมมันถึงลด side effect ได้ เพราะมันไม่เข้าสมองไง วิธีการจำเข้าไปข้างในไม่ได้เพราะมันคาอยู่ คาอะไร carbidopa คาอีกอันหนึ่งคืออะไร เบนซ์รถเบนซ์ก็เป็น car เหมือนกัน รถเบนซ์ก็คือ car ที่แปลว่ารถใช่ไหมครับ รถอะไร รถอะไร ลด side effect ท่องให้พี่ฟังอีกรอบสิ car อะไร carbidopa ลดอะไร ลด side effect แล้วรถคันนั้นยี่ห้ออะไร รถเบนซ์ benserazide อันนี้คือกลุ่ม ดี ดี ซี inhibitors แต่ถ้ากลุ่ม COMT inhibitor ล่ะการเราเล่นเกมเนี่ย เล่นคอม เล่นคอมนานๆเนี่ย มันทำมันเป็นยังไง ตามันก็โปนนะ entacapone มันคาอยู่ข้างนอกด้วย แล้วตามันก็โปนด้วย มันเลยลด side effect จากข้างนอกสมองได้